สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับ จ๊ะเอ๋CHANNAL นะครับ ส่วนน้อยร้อยอย่างวันนี้ จ๊ะเอ๋CHANNAL จะมาขยายพันธุ์บอนสีกันครับ เราจะ มาทำจำนวนนะครับบอนสี สวยๆในสวนของเรานะครับทำด้วยความรักนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปจะมีบอนสีแบ่งปันด้วยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทำจำนวนของตับจังหวัดขอนแก่นกันครับท่านผู้ชม นี่เลยครับ ตับจังหวัดขอนแก่น สวยมากนะครับบอนสีแดง ได้มาจากสวนน้องเต้ยนะครับ การตะพงบอนสี ก็จะมีลูกไม้นะครับ แล้วก็บอนสีตับจังหวัดนะครับ ของนราธิวาสก็มีนะครับ ของลำพูนก็มีนะครับผม เดี๋ยวจะมีบอนสีแบ่งปันท้ายคลิปเนาะใครอยากได้ก็ลองทักเข้ามานะครับใน Facebook สุรชัยมนวังนะครับ ครับเป็นภาษาไทยครับสุรชัยนะครับมนวังนะครับมอม้าลอลิง หัวแหวนแม่กลางงองูนะครับมนวังครับผม เข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะครับผม ท้ายคลิป เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปทำจำนวนกันครับ ครับเราก็นำน้องนะครับ ไปล้างทำความสะอาดนะครับ หัวและรากออกนะครับ ผมแล้วก็ใช้มีดโกนคมๆนะครับ ต้องใช้มีดบางๆคมๆนะครับ ถ้าไปใช้มีดที่ไม่คมเนี่ย น้องก็จะช้ำนะครับ มีดที่ไม่คมหรือมีดที่มันใหญ่เกินไปเนาะเราจะตัดนะครับ ตัดในส่วนของจอมปลูกนะครับ ในส่วนของจอมก็คือมีลำต้นนะครับ แล้วก็มีหัวติดไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะตัดตรงตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัดออกมาแล้วนะครับผมในส่วนของจอมก็ยังมีเขี้ยวนะครับ เยอะเลยนะครับ ผมมีหน่อมีเขี้ยวนะ ที่เห็นเห็นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาผ่าชิ้น นะครับชิ้นหัวนะครับ ผมตรงนี้ วิธีผ่านะครับ เราจะผ่าครึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม ผ่าครึ่งนะครับ เหมือนแตงโมเลยนะครับ ผ่าครึ่งผ่าครึ่งนะครับ แล้วก็ผ่าครึ่งนะครับ ผม ครับเป็นอย่างนี้นะครับ พอได้ครึ่งเราก็จะผ่าอีกครึ่งอีกครึ่งนะครับ ผมไปอย่างนี้เนาะแต่อย่าผ่าเล็กเกินนะครับ ถ้าผ่าเล็กเกินก็จะแผงจากต้นแม่ไปนะครับ ผมเราผ่าให้ชิ้นใหญ่ไว้นะครับ จะได้มี พันธุ์ที่เหมือนต้นแม่นะครับท่านผู้ชม แต่ถ้าทำจำนวนคือทำได้เยอะจริงๆนะครับ แต่ว่าเขาก็อาจจะมีผิดเพี้ยนไปจากต้นแม่ของเขานั่นเองนะครับ นี่ผมก็จะผ่าแค่สิบเท่านั้นนะครับ ผมสิบหัว ครับผมก็จะได้ประมาณสิบสองหัวนะครับ เพราะว่าหัวน้องเขาใหญ่นะครับ ผมก็เดี๋ยวเราจะนำไปล้างทำความสะอาดนะครับ ผม ผมก็จะเตรียมเถ้านะครับ เป็นเถ้าถ่านนะครับ จากเตาถ่านของเรานี่แหละครับ ผมผสมน้ำนะครับ ผม ผสมน้ำลงไปนะครับอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าผมเคยทำคลิปไปนะครับว่าวิธีการ ใช้น้ำเท่าถ่านเนี่ยแช่นะครับ แช่น้องเนี่ย ทำให้ น้องเขาแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นการฆ่าเชื้อด้วยนะครับท่านผู้ชม หรือจะใช้ สารส้มนะครับสารส้มนะครับในการล้างทำความสะอาดนะครับผม นี่แล้วก็จะไปดูต้นจอมด้วยนะต้นจอมผมแยกไว้เนาะนี่แล้วก็เอามาจุ่มมาแช่ฆ่าเชื้อนะครับผม ในเท่าถ่านเนี่ยจะเป็น สารนะครับมีสารที่มีประโยชน์เนาะอยู่ในนี้เนาะหลายๆท่านอ่ะ ก็เคยจะทราบว่าทำไล่แมลงนะครับต่างๆได้นะครับแล้วก็จะมีสารที่แบบช่วยแบบไม่ให้เป็นเชื้อราได้นะครับผม หรือจะใช้สารส้มนะครับก็ไม่ต้องมาใช้เท่าถ่านก็ได้นะถ้ามีสารส้มก็ใช้สารส้มไปเลยนะครับท่านผู้ชมแต่วิธีนี้ผมเคยทำนะครับน้องเขาก็จะออกหัวดีมากเลยนะครับผม แล้วเราก็ไปล้างนะครับผมในน้ำสะอาดอีกนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวแช่น้องต้นจอมไว้ก่อนนะครับผม เราก็จะล้างทำความสะอาดแค่สองน้ำก็พอนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม นี่ สองน้ำนะครับผมสองสี่ หก แปด สิบนะครับสิบสองหัวนะครับ เราก็จะไป เตรียมนะครับในส่วนที่จะ พักผึ่งน้องเขาให้แห้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะพักน้องวางไว้บนเขียงนี้เลยนะครับท่านผู้ชม ครับเราก็จะทิ้งน้องผึ่งไว้นะครับประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้ก็ยิ่งดีเลยนะครับผมหรือถ้าเกิดไม่มีเวลานะครับก็ผึ่งพอให้แห้งนะครับผมชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเราก็จะนำน้องเนี่ยไปเรียงไว้ในกระถางที่เราเตรียมไว้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะ ไปปลูกต้นจอมกันก่อนเนาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นจอมกันก่อนก่อน ในช่วงในช่วงที่เรารอนะครับรอให้หัวน้องเนี่ยแห้งเดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นจอมกันก่อนนะครับนี่เนาะ เนื่องจากกระถางนะครับเดิมน้องเขาเล็กแล้วเราก็จะเปลี่ยนเป็นกระถางที่ใหญ่ขึ้นนะครับท่านผู้ชม ผมก็เตรียมไว้แล้วนะครับนี่ใหญ่เลยนะครับผม <laughs> ครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับผมเราก็เป็นการอัพกระถางให้น้องด้วยแล้วก็ทำจำนวนด้วยนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีแบ่งปันนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสนใจอยากได้บอนสีตับจังหวัดขอนแก่นก็ทักมาได้นะครับผม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับชื่อ ไลน์ เอ ซี ที นะครับเป็นอของจ๊ะเอ๋เองนะครับผมนี่ก็เป็นบอนนอกตู้ครับท่านผู้ชม บอนนอกตู้ที่เลี้ยงนะครับเป็นบอนไทยโบราณเนาะก็ทำจำนวนไว้นะครับผมหลากหลายพันเนาะครับผมเข้ามาทักแชทคุยกันได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะนำน้องเข้าไปไว้ในตู้อบครับ ไปสาวขอนแก่นโตเร็วๆนะครับผม น่าจะเป็นฟอร์มกอเลยเพราะว่าน้องมีเขี้ยวนะครับเยอะเลยนะครับท่านผู้ชม น้องมีเขี้ยวมาเยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะออกลูกนะครับ เต็มกระถางเลยนะครับ ออกหน่อนะครับ เต็มกระถางเลยเป็นฟอร์มกอนะครับ น่าจะสวยมากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มกอต่อไปนะครับในคลิปต่อๆไปมาอัปเดตกับจ๊ะเอ๋ Channel นะครับผม ที่เหลือเดี๋ยวเรารอให้หัวแห้งนะครับ ที่เราผ่าไว้แห้งแล้วเราก็จะนำลง กระถางนะครับ เรียงให้สวยนะครับ แล้วก็เตรียม ขุยมะพร้าวกันครับผม นี่คือขุยมะพร้าวครับเราก็จะแช่น้ำไว้นะครับท่านผู้ชม แช่น้ำไว้นะครับ ขุยมะพร้าวแล้วเราก็จะ ปั้นนะครับ ปั้นให้หมาดๆแล้วเราก็จะนำหัวบอนของเราเนี่ยไปวางนะครับท่านผู้ชม นะครับ แช่ให้น้องชุ่มนะครับ เรียกน้องทำไมเนี่ย <laughs> เรียกเส้นหน้าเอ็นดูเรียกขุยมะพร้าวน้องนะครับ <laughs> ฟินมากับบอนนะครับ สวยๆ ตับจังหวัด ขอนแก่น เรียกน้องมาเรียกขุยมะพร้าวน้องด้วยนี่นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะปั้นนะครับ ปั้นแล้วเราก็นำลงกระถางนะครับ แล้วก็ นำหัวบอนที่แห้งแล้วนะครับ ผมมาวางเรียงเรียงเรียง ในกระถางนะครับ นี่นะครับขุยมะพร้าวเราก็ปั้นเอาน้ำออกแล้วเราก็มาวางไว้ในกระถางแบบนี้นะแล้วเราก็นำหัวบอนที่แห้งแล้วนะครับ ไปเรียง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 ไว้นะครับผม ที่ผมตัดต่อคลิปนะครับ ผมเป็นช็อตๆแบบนี้เพราะว่าผมใช้มือซ้ายนะครับ ถือกล้องครับท่านผู้ชม เราจะนำด้านด้านผิวนะครับ ลงล่างแล้วก็หงายแบบนี้นะครับท่านผู้ชม นี้นะครับ ทำไปจนกระทั่ง หัวที่ผ่าไว้นะครับ หมดนะครับ ครับถ้าเกิดเราผ่าจำนวนมากๆเราสามารถวางเรียงให้เต็มนะครับ ผมถ้ามีแบบผ่าหลายๆต้นนะครับ แต่ว่าต้องจำ <laughs> ชื่อสายพันธุ์ให้ได้นะครับ ว่าเป็น ชื่ออะไรบ้างนะครับผมแต่ว่านี่ผมทำไว้สิบสองหัวนะเราก็จะใช้ถุงพลาสติกคลุมแล้วก็ใช้ยางรัดไว้นะครับ ประมาณสองอาทิตย์ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวน้องก็จะเริ่ม เป็นเบบีนะครับเราก็จะไปแยกกระถางกันนะครับ ครับใช้ถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกคลุมแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ยางนะครับ รัดนะครับ นี่นะครับประมาณสองอาทิตย์นะครับสองอาทิตย์กว่านะเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นนะครับเบบีเบบีขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปดูบอนสีกันนะครับว่ามีอะไรแบ่งปันท่านผู้ชมบ้าง มีจอมทัพนะครับเป็นจอมทัพแผลงนะครับผมผ่าแบบ ผ่าเยอะมากนะครับผ่าแบบยิบเลยครับน้องก็เลยแผงมันแบบนี้นะครับเวลาโตก็น่าจะสวยมากเลยนะครับท่านผู้ชม ครับอันนี้อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับราคารวมส่งแล้วนะครับสนใจ แอดนะครับไลน์จ๊ะเอ๋มาได้นะครับผมชื่อ ไลน์ เอ ซี ที นะครับ ไอ ดี ไลน์คือ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับหรือจะเป็น Facebook นะครับสุรชัยมนวังนะครับผมก็เข้ามาที่ Facebook สุรชัยได้นะครับผมจ๊ะเอ๋ Channel ทำกินทำขายบ้านๆนะครับท่านผู้ชม ก็ฝาก ช่องน้อยๆไปด้วยนะครับท่านผู้ชมก็สวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับมีหลายคอนเทนต์นะครับพาเที่ยวชมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยเนาะ มีลูกไม้สวยๆนะครับท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆเนี่ยสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมค่าจัดส่งนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับสนใจนะฮะทักจ๊ะเอ๋มาได้นะครับผม นี่ใครอยากได้ขอนแก่นก็รออีกสักครู่นะครับไม่นานเนาะ <laughs> เพราะผมรักจ๊ะเอ๋น้อยๆขอให้รักนานๆนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีลูกไม้หลากหลายนะครับผมอยู่ข้างในนะครับผม มีลูกไม้นะครับแบ่งปันนะครับอันนี้ขุนขจรเดชครับท่านผู้ชมสนใจนะครับผมขุนขจรเดชต้นนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรวมส่งแล้วนะครับผมใครอยากอยากได้ขุนขจรเดชนะครับผม สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ อ่าโอเคครับอันนี้แบ่งปันเล็กๆน้อยๆไปก่อนเนาะโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ